ปะปะปะ let's go ผมบอกเลยว่าในบรรดาตัวฮิวทั้งหมดอะ ตอนนี้ผมว่าเอ็นมุเนี่ยฮิวแรงสุดเพราะว่าด้วยความที่เงื่อนไขมันก็มีไม่ค่อยเยอะด้วยไงนึกออกปะคือแบบหนึ่งไม่ต้องแบบรอตึงรอตีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันระเบิดปุ๊บมันก็ฮิวเนี่ยคอยดูนะอ่ะมันฮิวไปยังอะ <laughs> ทำไมมันไม่เห็นฮิว
เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ถูกๆ กับร้าน Junebiko Shop นะครับ
น้องน็อตหายไปไหนละ คุณฉัด <laughs> แล้วน้องเขาก็ไม่บอกนะว่าจริงๆแล้วชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะฮะขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับ พุ่งเข้าไปเลยลูก เดี๋ยวฮิวมันจะระเบิดไปเอง เดี๋ยวพอมันได้รับความเสียหายมันก็จะระเบิดใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมติผมใส่ใช่ปะ ตีมา เฮ้ยมันต้องอัพ skill 1ก่อนปะทำไมมันไม่ระเบิดออกวะ <laughs> ชิบหาย ผมก็ว่าทำไมมันไม่ระเบิดสักทีวะสงสัยต้องอัพ skill 1ก่อนวะ แล้วเนี่ยแม่งผมเดินไปรับ damage เฉย เนี่ยมัน heal เฉยๆมัน heal เฉยๆแต่ว่ามันไม่ระเบิด skill นะ อันเนี้ยเดี๋ยวลองทีนี้อันนี้ผมอัพ skill 1แล้วนะ จริงๆด้วยถ้าไม่อัพ skill 1มันจะไม่ระเบิดว่ะแสดงว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องอัพ skill 1ก่อน ตอนแรกอุตส่าห์หัวหมอว่าเอ้ยอัพ skill 3ก่อนดีกว่าเพราะว่า ได้ heal ด้วยแล้วก็ได้โจมตีด้วยนะฮะ ที่ไหนได้ แรงจังเลยวะจินเนี่ย เข้าเลยเข้าเลย มี barrier มี barrier โอ้ กูเนี่ยจะตายเนี่ยอยากไปเก็บอันเนี้ย โอ้ย ติดพิษชินอีก กลับบ้านบ่อยมากเลยอะผมอะ ไป ใช่ครับ skill หนึ่งมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็ได้โล่ด้วย ไปรับ damage pure ๆจากจินน่ะเจ็บมากเลย ไม่โดนว่ะ
敵の式神が見えなくなった。
ทันกันมาครับ ระวังด้วย ทันกันทันกันทันกัน โอ๊ย เกือบกลายเป็นแมวแล้วไหมล่ะกู ดี สวย ยังต้องอย่างงี้ อุ๊ย มันใช้อันติไปยังวะ มันใช้อันติไปแล้วดิใช่ปะ เห็นปะ คือเลือดขึ้นมาเยอะมาก เอ้า เชี่ย เกิดอะไรขึ้น ผม ตายกันหมด
すぐに撤退よ。
ไม่คิดว่าจะไปกันขนาดนั้นเนี่ย ผมก็ยืนตีบ้านกันอยู่ <laughs> เราก็ยืนตีบ้านกันอยู่ เอาหมึกเอาหมึก ใช่ จริงๆอ่ะ อีบายืนตีบ้านกับผมอ่ะ ก็จะรอดแล้วนะครับ รวบได้ รวบได้ ตุ้ม เรียบร้อยฮะ หนึ่ง เดินตามจินนี่แม่งโคตรเจ็บอ่ะ <laughs> ไปเอาบ้านต่อปะ ระวังระวังระวังด้านหลังด้านหลัง โอ้กลายเป็นแมวแล้ว ฆ่ามันทุกคนโอ้โห แล้วขอโทษนะที่เราลากเข้ามาในดงศัตรู ฆ่ามันหลวงพี่ หลวงพี่อ้าวน้องเหมียวเดี๋ยวน้องเหมียวจะวิ่งตามไปดูให้นะ จัดการมัน อ้าวเรียบร้อยฮะ เขินเลย จริงๆเมื่อกี้ไม่น่าสไลด์ไปนะโดโดเมกิอ่ะ คือฝั่งนั้นแบบมีกันเยอะมากอ่ะ
キリンは残してる。
อุ๊ย อยู่ๆไหลมาแบบอยู่กลางดงตีนศัตรูอย่างเงี้ยก็คงจะตกใจกันใช่ไหม ได้ละหนึ่ง โอ้ ใจเย็น ผมไม่ได้เก็บอันนี้เลย การเดินย้อนหลังกลับมาเก็บนี่มันเป็นอะไรที่เสียเวลามากนะเฮ้ยด้านบนหนักอยู่นะน่ะ ช่วยด้วย ฆ่ามัน เอ้ย อ้าวแล้วกูก็จะตายทีเนี้ย <laughs> เนี่ยการมาเก็บอันเนี้ยจะทำให้เราตายโดยไม่รู้ตัวนะฮะ <laughs> แล้วคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันชอบไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงตายวะแล้วเราก็ชอบเดินไปเก็บนะฮะมันชอบไปเกิดแบบกลางตีนศัตรูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งตายผมใกล้จะเกิดแล้วแป๊บนึง ใจเย็น อ้าว ตายห่ากันหมด เกมมานี่ ได้ปะ เอ้ามันกดมาหาผมไม่ได้เหรอ เออมันกดมาหาผมไม่ได้เหรอ มันเอาหมึกก่อนนี่เอานี่อันนี้
集合して
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
お主を裏切ることはない。
เอ้าข้างล่างก็หนักอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วผมไปอยู่อะไรข้างบนเนี่ย
仲間がやられました。味方の石像が破壊された。味方の石像を守れ。
โอ้ย
味方の石像が破壊された。
เรียบร้อยฮะกลายเป็นน้องเหมียวอีกครั้ง เนี่ยทำไมดึงมันมาไม่ได้วะ
敵の式神が見えなくなる。
หรือว่ามันไม่ต้องการมา <laughs> บาเลีย โอเค ไป เชียมันแฟลตหลายสเต็ปจังวะโอ้ย เป็นไงล่ะ เพื่อนเรามาเร็วหรือเปล่านะฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าบริษัททัวร์ Enmusubi <laughs> เฮ้ย เราเอาโอโลได้นะทุกคน แต่มันต้องมีคนนึงไปกันบ้านด้วยนะ ทำไมเราตีกันช้าจังวะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอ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  สวัสดีครับ
味方の援軍を要請。
โอ้โห สุดยอด สุดยอด พอก่อน มันชักจะเริ่มเจ็บหนักแล้ว บาเรื่องบาเลียอะไรหมดทุกอย่างแล้วนะเกม <laughs> กูจะตายแล้วช่วยด้วย อีนี่มันจะฆ่ากู ยังไม่มีใครคิดจะมาช่วยกูอีก <laughs> อามีเดนเลียมาพอดี อ๋อ โอ้จะอยู่ถึงอยู่นานกันไปถึงไหน โอ้โห โอ้โห ไอเกมแม่งบุกเข้าไปถึงในนู้นกูไม่ตามไปเด็ดขาดบอกเลย
敵の石像を破壊した。
พระเจ้าช่วย
完全封印。
มันชุลมุนวุ่นวายมากนะฮะ ฝั่งนั้นตายหมดเลยปะ
敵の石像を破壊した。
不思議な縁が増えた。
敵の石像を破壊した。強力な援軍が戦場に
โอเค เกมนี้นัวมาก เฮ้ย
不思議な縁が増えた。
ไม่ผมจะกดดึงให้เพื่อนหนีไง เพื่อนไม่หนีฮะ เพื่อนยืนยันที่จะสู้ต่อ
そう、弁慶到来。
เอาวะ
敵式神、討ち取ったり。
เฮ้ย
弁慶到来。獅子奮陣。
ว้าว
封印、総国の断り。
damage จี๊ดจ๊าดมากทีมเรา
当選。敵の石像を破壊した。
เอ็นพูเลือดเป็นบาร์โค้ดเลยตอนนี้
敵の石像を破壊した。敵の石像を破壊した。
รีบจบเร็วแบตจะหมด
疾風怒涛。
กด skill แม่งไม่เคยโดนเลย ว้าว
弁慶到来。
แค่ผมโดนตีอยู่ ออกมากัน
敵の石像を破壊した。
โอ้โห โอ้โห เกมนี้แม่งโคตรนัว เอ้ย อายมาก อายอะไร ไอตอนสไลด์ใช่ไหม ไอตอนสไลด์เข้าไปในดงตีนศัตรูใช่ไหมเฮ้ย ได้ MVP ด้วยนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ เอ็นมุ win rate 100%ที่แท้จริงนะฮะ เอ็นมุที่กด ulti แล้วเพื่อนไหลมาอยู่ในดงตีนศัตรูเนี่ย โคตรห่าคือแบบไอเกมกดเข้ามาคือมีศัตรูยืนอยู่4ตัว <laughs> กดไลค์ให้นะ
คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวัน เวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะครับ